คืนหนึ่ง มหาเศรษฐีคนหนึ่ง พาชู้รักกลับคฤหาสน์ด้วยความมั่นใจว่า ทุกความลับถูกฝังไปแล้ว แต่ทันทีที่ประตูเปิดออก หัวใจเขากลับหยุดเต้น เพราะผู้หญิงที่ยืนอยู่ตรงหน้า คืออดีตภรรยาที่หายไป พร้อมเด็กแฝดสองคน ที่มีใบหน้าเหมือนเขาราวกับเงาสะท้อน สามปีแห่งความลับกำลังจะถูกเปิดโปง ในคืนฝนตกที่ไม่มีทางหนี เขาจะเลือกยอมรับ หรือทำลายทุกอย่างที่เหลืออยู่ อย่าเพิ่งกระพริบตา เพราะความจริงที่รออยู่ตอนท้าย อาจทำให้คุณหายใจไม่ออก ประตูรั้วเหล็กสีดำค่อยๆเลื่อนเปิดออก เสียงมอเตอร์ดังต่ำและยาว เหมือนเสียงคำรามของสัตว์ที่กำลังตื่น คฤหาสน์หินอ่อนหลังใหญ่สว่างด้วยไฟสีอุ่น แต่ในสายตาของเขา แสงนั้นกลับเย็นชาอย่างประหลาด อากาศยามค่ำคืนอับชื้น กลิ่นหญ้าที่เพิ่งรดน้ำลอยปะปนกับกลิ่นน้ำหอมของผู้หญิงข้างกาย เธอจับแขนเขาแน่น เล็บยาวกดลงบนผิวสูทราคาแพง เขายิ้ม เป็นรอยยิ้มของผู้ชนะ ของชายที่เชื่อว่าตนควบคุมทุกอย่างได้ รองเท้าหนังขัดเงาก้าวลงบนพื้นกรวด เสียงดังกรอบแกรบ ชัดเจนเกินไปในความเงียบ หัวใจเขาเต้นเป็นจังหวะมั่นคง อย่างที่เคยเป็นเสมอ เขาพาชู้รักเดินผ่านสวนกุหลาบ กลีบดอกสีแดงสดสะท้อนแสงไฟ เหมือนหยดเลือดที่ไม่เคยถูกล้างออก หน้าต่างชั้นล่างสว่างอยู่ ทั้งที่เขาแน่ใจว่าบ้านหลังนี้ไม่มีใครควรอยู่ ลมหายใจเขาสะดุดเพียงเสี้ยววินาที แต่เขาบังคับให้ตัวเองเดินต่อ มือของเขาเย็น ทั้งที่อากาศไม่หนาว เสียงส้นรองเท้าของผู้หญิงข้างกายกระทบพื้นหินอ่อน ดังเป็นจังหวะ เหมือนนาฬิกานับถอยหลัง เมื่อประตูไม้สักบานใหญ่เปิดออก กลิ่นอาหารจางๆลอยมา กลิ่นที่เขาคุ้นเคย แต่ไม่ได้สัมผัสมานานหลายปี โถงใหญ่เงียบเกินไป เงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจของตนเอง โคมระย้าคริสตัลส่องแสงระยิบ เงาสะท้อนแตกกระจายบนพื้น เขาก้าวเข้าไปอีกก้าว แล้วหยุด ร่างหนึ่งยืนอยู่กลางห้องรับแขก ผู้หญิงในชุดสีครีมเรียบง่าย ผมยาวถูกรวบไว้หลวมๆ แสงไฟตกกระทบใบหน้าเธอ ใบหน้าที่เขาจำได้แม่นยำ แม้เวลาจะผ่านไป อดีตภรรยา หัวใจเขากระตุก เหมือนถูกมือที่มองไม่เห็นบีบแน่น ลมหายใจหนักอึ้ง อกแน่นจนพูดไม่ออก เธอเงยหน้าขึ้น สายตาสงบนิ่ง แต่แฝงบางอย่างที่เขาไม่กล้ามองตรง ก่อนที่เขาจะตั้งสติได้ เงาเล็กสองเงาก็ขยับออกมาจากด้านหลังเธอ เด็กชายสองคน เสียงหัวใจเขาดังจนกลบทุกสิ่ง เด็กทั้งสองยืนเคียงกัน สวมเสื้อสีขาว กางเกงสีน้ำเงิน ใบหน้ากลม ดวงตาคม สันจมูก ริมฝีปาก เหมือนเขา ราวกับกระจกสะท้อน โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุน เสียงลมหายใจของชู้รักข้างกายสั่น มือเธอคลายจากแขนเขา เขารู้สึกถึงเหงื่อเย็นที่ซึมตามแนวสันหลัง อดีตภรรยาไม่พูดอะไร เธอเพียงมองเขา เหมือนรอ เด็กชายคนหนึ่งก้าวออกมา ก้าวเล็กๆ แต่หนักหน่วง พื้นหินอ่อนเย็น สัมผัสนั้นเหมือนแผ่ขึ้นมาถึงหัวใจเขา ดวงตาเด็กคนนั้นจ้องเขา ไร้ความกลัว ไร้ความสงสัย มีเพียงความจริง ลำคอเขาแห้งผาก ลิ้นหนักจนขยับไม่ได้ ภาพอดีตไหลย้อน คืนฝนตก เสียงประตูปิด คำพูดที่เขาเลือกจะไม่ฟัง เขาจำได้ ทุกอย่างกลับมาชัดเจน อดีตภรรยาขยับตัว เสียงผ้าสีครีมเสียดสีกันเบาๆ เธอสูดลมหายใจ ลึก มั่นคง เด็กชายอีกคนจับมือเธอ มือเล็ก อุ่น ภาพนั้นแทงเข้ากลางอกเขา ชู้รักข้างกายถอยหลังหนึ่งก้าว ส้นรองเท้ากระแทกพื้น เสียงดังเกินควร โถงใหญ่ยังคงสว่าง แต่ในสายตาเขา ทุกอย่างเริ่มมืดลง อดีตภรรยาเอียงศีรษะเล็กน้อย แววตาไม่โกรธ ไม่เศร้า มีเพียงความจริงที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง เด็กแฝดทั้งสองมองเขาพร้อมกัน ดวงตาเดียวกัน สายตาเดียวกัน ลมหายใจเขาสั่น หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ ความลับที่เขาคิดว่าฝังกลบ ค่อยๆโผล่ขึ้นมาจากพื้นหินอ่อน เหมือนศพที่ไม่มีวันเน่า เสียงนาฬิกาแขวนผนังเริ่มดังชัด ติตอกทุกวินาทีหนักหน่วง อดีตภรรยาเดินเข้ามาใกล้ ทุกก้าวมั่นคง สง่างาม กลิ่นสบู่อ่อนๆจากตัวเธอ กลิ่นเดิม ที่เขาเคยเมินเฉย เด็กแฝดเดินตาม เงาของพวกเขาทอดยาวบนพื้น เขาถอยหลังโดยไม่รู้ตัว ส้นรองเท้าชนโต๊ะ เสียงดัง หัวใจเขาแทบหยุดเต้น เธอหยุดอยู่ตรงหน้า ระยะห่างเพียงไม่กี่ก้าว เด็กชายคนหนึ่งเงยหน้ามองเขา แล้วขมวดคิ้วเล็กน้อย คำถามที่ไม่ได้เปล่งเสียง กลับดังก้องยิ่งกว่าคำพูดใด ชู้รักข้างกายตัวสั่น ดวงตาเบิกกว้าง อากาศในห้องเหมือนหายไป หายใจไม่เข้า อดีตภรรยามองเขาอีกครั้ง สายตานั้นนิ่ง แต่หนัก เหมือนกำลังเปิดประตูบานสุดท้าย ของความลับที่ถูกซ่อนไว้สามปี นาฬิกายังเดินต่อ เสียงดังขึ้น ชัดขึ้น เด็กแฝดยืนอยู่ตรงนั้น หลักฐานที่มีชีวิต หัวใจเขาเต้นแรง จนรู้สึกเจ็บ ริมฝีปากเขาสั่น เสียงไม่ออก อดีตภรรยาขยับริมฝีปาก เหมือนกำลังจะพูดบางอย่าง แสงจากโคมระย้าสั่นไหว เงาบนผนังบิดเบี้ยว ความเงียบปกคลุมทุกสิ่ง หนักอึดอัด เขามองหน้าเด็กทั้งสอง แล้วมองอดีตภรรยา ความจริงกำลังจะถูกเปิด และไม่มีทางย้อนกลับ ลมหายใจเขาขาดห่วง เมื่อเธอเริ่มเอ่ยคำแรก เสียงเบา แต่ชัด ในโถงใหญ่ที่เงียบงัน เสียงของเธอเบา แต่ทุกพยางค์เหมือนค้อนหนัก เขารู้สึกได้ถึงแรงสั่นสะเทือนในอก เหมือนผนังที่แตกร้าวจากด้านใน อดีตภรรยาไม่เร่ง ไม่หยุด เธอพูดต่อด้วยจังหวะสม่ำเสมอ เด็กแฝดยืนแน่นิ่ง ดวงตาทั้งสี่จับต้องเขา ไม่กระพริบ แสงจากโคมระย้าทำให้เงาของเด็กทั้งสองทาบซ้อน เงานั้นเหมือนร่างเดียว แต่แยกไม่ออก เขากลืนน้ำลาย เสียงดังชัดในความเงียบ มือเขาสั่น ปลายนิ้วชา เหมือนเลือดไม่ไหลเวียน อดีตภรรยาขยับเข้าใกล้อีกก้าว พื้นหินอ่อนเย็นจัด สะท้อนเสียงฝีเท้า กลิ่นอาหารในครัวจางลง ถูกแทนที่ด้วยกลิ่นฝนที่กำลังจะตก เสียงฟ้าร้องไกลๆ ดังต่ำ เหมือนเตือน เด็กชายคนหนึ่งหันไปมองพี่น้องของตน สบตากันเพียงเสี้ยววินาที ความเข้าใจที่ไม่ต้องใช้คำพูด ชูรักที่ยืนอยู่ด้านหลังเขา เริ่มหายใจถี่ เสียงลมหายใจของเธอแตก เธอพยายามก้าวถอย แต่เหมือนขาถูกตรึง อดีตภรรยาหยุดพูดชั่วครู่ ปล่อยให้ความเงียบกัดกิน เขารู้สึกถึงเหงื่อที่ไหลตามขมับ หยดลงข้างแก้ม เย็นเฉียบ ภาพในอดีตกลับมาซ้อน คืนที่เขาเลือกเดินจากไป เสียงร้องไห้ที่เขาปิดประตูหนี เด็กแฝดขยับเท้า เสียงเบา แต่ชัด เหมือนสัญญาณบางอย่าง อดีตภรรยาเอียงหน้าเล็กน้อย แววตาแข็งขึ้น ไม่ใช่ความโกรธ แต่เป็นการตัดสิน เธอเอื้อมมือไปวางบนไหล่เด็กทั้งสอง มือมั่นคง อบอุ่น ภาพนั้นเหมือนมีด คม ช้า เขารู้สึกถึงแรงกดทับในอก ลมหายใจไม่พอ เสียงนาฬิกาเดินต่อ ไม่หยุด เหมือนไม่สนใจชะตาใคร อดีตภรรยาเริ่มพูดอีกครั้ง คราวนี้เสียงชัดขึ้น หนักขึ้น ทุกคำเหมือนถูกแกะสลักในอากาศ เด็กแฝดเงยหน้าขึ้นพร้อมกัน มองหน้าเขา มองผ่านเขา เหมือนมองสิ่งที่เขาพยายามปกปิด เขาถอยหลังอีกก้าว ชนโซฟาหนัง หนังเย็น แข็ง ชูรักด้านหลังเริ่มสะอื้น เสียงสั่น แตก เขาไม่หันไปมอง ไม่กล้า สายตาของอดีตภรรยายังจับเขาแน่น ไม่ปล่อย เธอขยับริมฝีปากอีกครั้ง คำพูดยังคงไหล ไม่หยุด เด็กแฝดคนหนึ่งขมวดคิ้ว เหมือนตั้งใจฟัง เหมือนจดจำ แสงไฟในห้องกระพริบ วูบหนึ่ง แล้วกลับมา เงาทุกอย่างสั่น รวมถึงหัวใจเขา เสียงฟ้าร้องดังขึ้น ใกล้กว่าเดิม ลมเย็นพัดผ่านช่องหน้าต่าง ม่านขยับ ไหว อดีตภรรยาหยุดตรงกลางประโยค ปล่อยให้คำสุดท้ายค้าง เหมือนบาดแผลที่เปิดคา เขารู้สึกเหมือนกำลังยืนอยู่บนขอบเว พื้นใต้เท้าไม่มั่นคง เด็กแฝดขยับเข้ามาใกล้ ก้าวเล็ก มั่น เสียงรองเท้าผ้าใบแตะพื้น ดังเป็นจังหวะเดียว เด็กทั้งสองหยุดห่างจากเขาเพียงไม่กี่ก้าว ใกล้จนเขามองเห็นเส้นผม ลมหายใจ ลมหายใจของเด็ก บริสุทธิ์ แต่หนักหน่วง เขามองดวงตานั้น ดวงตาที่สะท้อนตัวเขาเอง ความจริงที่ไม่อาจปฏิเสธ อดีตภรรยาพูดต่อ คราวนี้น้ำเสียงไม่สั่น ไม่อ่อน เหมือนคนที่ผ่านทุกคืนอันยาวนานมาแล้ว เธอไม่ต้องการคำอธิบาย ไม่ต้องการการขอโทษ เพียงต้องการให้เขามอง และรับรู้ ชูรักด้านหลังทรุดลงนั่ง เสียงเข่ากระแทกพื้น ดัง เธอเอามือปิดปาก กลั้นเสียงสะอื้น เขายังยืน นิ่ง เหมือนรูปปั้น หัวใจเต้นแรง แต่ร่างกายไม่ขยับ อดีตภรรยามองไปที่ชู้รัก เพียงแวบเดียว สายตานั้นเฉยชา เหมือนมองสิ่งที่ไม่เกี่ยวข้อง แล้วเธอหันกลับมาที่เขา เด็กแฝดยืนขนาบข้างเธอ เหมือนกำแพง ความจริงยืนอยู่ตรงหน้า เป็นรูปธรรม มีชีวิต เขาพยายามเปิดปาก แต่เสียงไม่ออก ลิ้นหนัก เหมือนถูกกด อดีตภรรยาขยับเข้าใกล้อีก ระยะห่างหดลง เขาได้กลิ่นสบู่จากตัวเธอชัดขึ้น กลิ่นที่เคยเป็นบ้าน เสียงฝนเริ่มตก กระทบกระจกหน้าต่าง ดังถี่ ทุกหยดเหมือนคำถาม เด็กแฝดคนหนึ่งยื่นมือออกมา มือเล็ก นิ่ง ไม่ได้ขอ ไม่ได้เรียกร้อง เพียงยื่น หัวใจเขากระตุกแรง ความรู้สึกแปลกแล่นขึ้นมา อดีตภรรยาหยุดเด็กไว้เบาๆ มือเธอสั่นเพียงเล็กน้อย แทบมองไม่เห็น เธอสบตาเด็ก พยักหน้า เด็กแฝดลดมือลง ช้า ภาพนั้นทำให้เขาหายใจไม่ออก อดีตภรรยาพูดต่อ น้ำเสียงต่ำ ชัด เหมือนปิดบัญชี เขารู้สึกเหมือนทุกคำ กำลังลอกผิวหนังเขาออกทีละชั้น ชั้นของเงิน ชั้นของอำนาจ ชั้นของความมั่นใจ เหลือเพียงความเปลือยเปล่า เด็กแฝดยังมอง ไม่หลบ แววตานั้นไม่กล่าวโทษ แต่ไม่ให้อภัย ฝนตกหนักขึ้น เสียงดังกลบทุกอย่าง แต่ในหัวเขา เสียงของอดีตภรรยายังชัด เธอขยับตัว หันไปทางบันได เด็กแฝดขยับตาม ก้าวพร้อมกัน เสียงฝีเท้าสามคู่ ดังขึ้นในโถง เขารู้สึกเหมือนกำลังถูกทิ้งไว้ อยู่กับความจริงที่ไม่มีทางหนี ชูรักยังคงนั่งอยู่ ตัวสั่น ไม่กล้าเงยหน้า เขาหันไปมองเธอเป็นครั้งแรก ดวงตาเธอเต็มไปด้วยความกลัว แต่เขาไม่รู้สึกอะไร ความว่างเปล่าแผ่ขยาย อดีตภรรยาหยุดที่ขั้นบันไดแรก เธอหันกลับมา แสงไฟจากโถงทำให้ใบหน้าเธอครึ่งหนึ่งสว่าง อีกครึ่งจมในเงา เด็กแฝดยืนข้างหลัง เงาทอดยาว เธอพูดอีกครั้ง ประโยคสั้น หนัก คำพูดนั้นทำให้เขารู้สึกเหมือนพื้นยุบ นาฬิกาบนผนังดังชัด เหมือนตอกย้ำ ฝนยังคงตก ไม่หยุด เขายืนอยู่กลางโถง ลำพัง กับเสียงในหัว กับภาพในอดีต และกับความจริงที่เพิ่งเริ่มเปิดออก ทีละชั้น ทีละบาดแผล เธอเงียบ หลังจากประโยคนั้นหลุดออกมา ความเงียบหนักกว่าคำพูด หนักจนเขารู้สึกว่าหัวใจถูกกดลงกับพื้นหินอ่อน เสียงฝนด้านนอกดังขึ้น เม็ดฝนกระแทกกระจก เหมือนใครบางคนกำลังเคาะประตูอย่างไม่หยุดยั้ง เด็กแฝดยังคงยืนอยู่หลังเธอ ร่างเล็ก แต่มั่นคง เขามองตามแนวไหล่ของอดีตภรรยา เห็นเงาของเด็กทั้งสองทาบซ้อน เหมือนอดีตและปัจจุบันที่ไม่อาจแยกออก ลมหายใจเขาหนัก อกขยับช้า เจ็บ เขาพยายามก้าว แต่ขาไม่เชื่อฟัง ชูรักด้านหลังขยับตัว เสียงผ้าสีกันกระทบพื้น เบา สั่น เธอเอ่ยชื่อเขา เสียงแผ่ว แทบไม่เป็นคำ เขาไม่ได้หัน ไม่ใช่เพราะโกรธ แต่เพราะไม่เหลือพลัง อดีตภรรยาหันกลับมาอีกครั้ง สายตาเธอจับเขา แน่น ไม่เปิดช่องว่าง เธอก้าวลงจากขั้นบันไดหนึ่งก้าว เสียงรองเท้าแตะพื้น ดังชัด ทุกก้าวของเธอ เหมือนนับถอยหลัง เด็กแฝดก้าวตาม พร้อมกัน ไม่มีใครช้ากว่า เขาเห็นรายละเอียดชัดขึ้น รอยขีดเล็กๆที่คิ้วของเด็กคนหนึ่ง เหมือนรอยแผลเป็นเก่า หัวใจเขากระตุก ภาพในอดีตผุดขึ้น วันที่เขาเคยล้ม เคยเลือดออกตรงตำแหน่งเดียวกัน มือเขากำแน่น เล็บจิกฝ่ามือ อดีตภรรยาหยุดยืนตรงหน้า ระยะห่างแทบไม่มี เขาได้ยินเสียงหายใจของเธอ สม่ำเสมอ ควบคุมได้ ต่างจากเขา เธอเอื้อมมือออกมา ไม่แตะ เพียงยื่น มือของเธอหยุดกลางอากาศ นิ่ง เขามองมือข้างนั้น มือที่เคยจับ เคยผลัก เคยถูกปล่อย เด็กแฝดมองมือของแม่ แล้วมองเขา สายตานั้นเต็มไปด้วยการเฝ้ารอ ไม่ใช่ความหวัง แต่เป็นการพิสูจน์ เขายืนนิ่ง ไม่ขยับ อดีตภรรยาดึงมือกลับ ช้า เหมือนตัดสินใจแล้ว เธอสูดลมหายใจ ลึก เสียงนั่นดังพอ จะได้ยินเหนือเสียงฝน เธอเริ่มพูดอีกครั้ง คราวนี้น้ำเสียงเปลี่ยน ไม่แข็ง ไม่อ่อน เหมือนคนที่ยอมรับทุกอย่างแล้ว ทุกคำของเธอ ไหลช้า ชัด เขาฟัง แต่เหมือนสมองตามไม่ทัน ความคิดสับสน ชนกัน เด็กแฝดขยับใกล้เข้ามาอีก แทบชิดขาเขา เขามองลงไป เห็นศีรษะเล็กๆ ผมสีดำ เปียกเล็กน้อยจากฝน กลิ่นฝนติดตัวเด็ก สด เย็น อดีตภรรยาหยุดพูด ปล่อยให้ความจริงที่เอ่ยไป ลอยอยู่ในอากาศ เขารู้สึกเหมือนกำลังจมน้ำ เสียงรอบตัวห่างออก ชูรักพยายามลุกขึ้น ขาอ่อน ล้มลงอีกครั้ง เสียงสะอื้นดัง แตก อดีตภรรยาไม่หันไปมอง เด็กแฝดคนหนึ่งขยับเท้า เหยียบลงบนพื้นหินอ่อน เสียงเบา แต่เขาได้ยินชัด เด็กคนนั้นเงยหน้าขึ้น ปากขยับ คำแรกจากปากเด็ก สั้น เรียบ แต่เสียงนั้น เหมือนสายฟ้าฟาดกลางอกเขา หัวใจเต้นแรง แรงจนรู้สึกเจ็บ อดีตภรรยาหันไปมองเด็ก สายตาเปลี่ยน อ่อนลงเพียงเสี้ยว เธอส่ายหน้าเบาๆ เหมือนขอเวลา เด็กแฝดเงียบ ยอมถอย เขามองภาพนั้น การสื่อสารที่ไม่ต้องใช้คำพูด ความผูกพันที่เขาไม่มีสิทธิ์แตะ ฝนด้านนอกตกหนัก เสียงดังต่อเนื่อง ลมพัดแรง ม่านสะบัด ไฟในโถงสั่นอีกครั้ง แสงวูบ เงาทุกอย่างยืด บิดเบี้ยว เขารู้สึกเหมือนตัวเองกำลังหายไป ถูกกลืน อดีตภรรยาก้าวถอยหลัง หนึ่งก้าว ระยะห่างเพิ่มขึ้น แต่แรงกดดันไม่ลด เธอพูดต่อ คำพูดนั้นไม่ใช่คำถาม ไม่ใช่การขอ เป็นการประกาศ เด็กแฝดยืนขนาบข้าง เหมือนพยาน เขารู้สึกเหมือนกำลังถูกตัดสิน ในศาลที่ไม่มีผู้พิพากษา เพียงความจริง และผลของมัน ชูรักพยายามพูด เสียงสั่น ขาด คำพูดไม่เป็นประโยค อดีตภรรยาหันไปมอง สายตาเย็น นิ่ง ชูรักเงียบ เหมือนถูกตัดเสียง เด็กแฝดมองเหตุการณ์นั้น สีหน้าเรียบ เหมือนโตเกินวัย เขาเม้มริมฝีปาก ความรู้สึกผิดท่วม แต่ไม่มีคำใดออกมา อดีตภรรยาขยับไปทางประตู ชา เด็กแฝดเดินตาม ก้าวเท่ากัน เสียงฝีเท้าทั้งสาม ดังเป็นจังหวะเดียว เขาหันตาม รู้สึกเหมือนกำลังสูญเสียบางอย่าง ทั้งที่ไม่เคยมีสิทธิ์ครอบครอง มือเขายกขึ้น ชา หยุดกลางอากาศ ไม่มีคำเรียก ไม่มีเสียง อดีตภรรยาหยุดที่ประตู มือจับลูกบิด เธอไม่หัน แต่พูด คำพูดนั้น ต่ำ ชัด เหมือนปิดผนึก เด็กแฝดยืนรอ เงยหน้ามองแม่ ฝนยังคงตก ไม่ลด ประตูเปิดออก ลมเย็นพัดเข้ามา กลิ่นฝนแรง สด แสงจากภายนอกส่องเข้ามา ตัดกับแสงอุ่นในโถง เงาของทั้งสาม ยืดยาว อดีตภรรยาก้าวออกไป ไม่ลังเล เด็กแฝดก้าวตาม พร้อมกัน ประตูยังเปิดค้าง ฝนสาดเข้ามา เขายืนอยู่ที่เดิม เสื้อสูทเปียกบางส่วน แต่ไม่รู้สึกหนาว ชูรักค่อยๆลุกขึ้น ดวงตาแดง เต็มไปด้วยคำถาม เขาไม่ตอบ เสียงฝนกลบทุกอย่าง หัวใจเขาเต้น ช้า หนัก ความเงียบในโถงกลับมาอีกครั้ง ใหญ่ ว่าง ประตูยังไม่ปิด ลมพัดเข้ามาไม่หยุด เหมือนเตือนว่า บางสิ่งได้ออกไปแล้ว และจะไม่กลับมาเหมือนเดิม เขายืนอยู่ท่ามกลางคฤหาสน์ที่กว้าง แต่แคบ กับความจริงที่ยังไม่จบ และผลลัพธ์ที่ยังคงไหลต่อ ชา หนัก ไม่สิ้นสุด เสียงประตูยังคงเปิดค้าง ลมฝนพัดเข้ามาเป็นระลอก ผ้าม่านสะบัด เหมือนมือที่มองไม่เห็นกำลังดึงรั้ง เขายืนอยู่ตรงนั้น ไม่ขยับ เหมือนร่างที่ถูกทิ้งไว้ น้ำฝนหยดลงบนพื้นหินอ่อน เกิดเสียงเบา ที่ เสียงนั้นดังชัด กว่าลมหายใจของเขาเอง ชูรักยืนอยู่ไม่ไกล ตัวสั่น แขนกอดตัวเองแน่น เธอมองประตู แล้วมองเขา ดวงตาเธอเต็มไปด้วยคำถาม แต่เขาไม่มีคำตอบ เขารู้สึกเหมือนพื้นใต้เท้ากำลังทรุด คฤหาสน์ที่เคยมั่นคง เริ่มสั่น เสียงนาฬิกาบนผนังยังเดิน ไม่สนใจ เขาก้าวไปข้างหน้า ช้า รองเท้าหนังเปียก เกิดเสียงดูดกับพื้น ความเย็นซึมผ่านฝ่าเท้า ไหลขึ้นขา เขาหยุดตรงกรอบประตู ไม่ออก ไม่เข้า ฝนด้านนอกตกหนัก เส้นสายของน้ำพร่า มองเห็นเพียงเงารางๆ เงาสามเงายังอยู่ตรงนั้น ไม่ไกล ไม่ไกล อดีตภรรยายืนหันหลัง ไหล่ตรง ไม่สั่น เด็กแฝดยืนขนาบ มือเล็กจับชายเสื้อเธอ เขามองภาพนั้น หัวใจบีบแน่น เสียงรถคันหนึ่งแล่นผ่านถนนหน้าเรือน ไฟหน้าส่องวาบ เงาของทั้งสามขยับ แต่ไม่หาย เขาอ้าปาก พยายามเปล่งเสียง ลมหายใจออกมา แต่ไม่เป็นคำ ฝนสาดเข้ามาอีก เสื้อสูทเปียกเพิ่ม เขาไม่สนใจ ชูรักก้าวเข้ามาใกล้ มือสั่น แต่หลังเขา สัมผัสนั้นทำให้เขาสะดุ้ง เหมือนถูกปลุก เขาสะบัดออก แรง เธอถอยหลัง เกือบล้ม ความเงียบกลับมา หนักกว่าเดิม อดีตภรรยาเริ่มเดิน ช้า ก้าวแรก มั่น เด็กแฝดก้าวตาม พร้อม เขาก้าวออกไป ในที่สุด ฝนกระแทกหน้า แรง เย็น น้ำไหลเข้าตา แสบ เขามองไม่ชัด ไม่รู้ว่าเป็นเพราะฝน หรือเพราะดวงตา พื้นถนนเปียก สะท้อนแสงไฟ แตก อดีตภรรยาหยุด ไม่หัน เธอพูด เสียงไม่ดัง แต่ฝนไม่อาจกลบ คำพูดนั้น เหมือนดึงอากาศออกจากปอดเขา เด็กแฝดหันมามอง พร้อมกัน สายตานั้น นิ่ง ชัด เขายืนอยู่กลางฝน เสื้อเปียก ผมแนบหน้า ไม่มีอะไรปกป้อง อดีตภรรยาขยับตัว เหมือนจะไปต่อ เขาก้าวเร็วขึ้น ฝ่าแอ่งน้ำ เสียงน้ำกระเด็น ดัง เขาหยุดห่างจากเธอเพียงไม่กี่ก้าว ระยะที่ใกล้ แต่ไกล เด็กแฝดยืนบัง โดยไม่ตั้งใจ ภาพนั้นทำให้เขาชะงัก ฝนไหลตามแก้มเด็ก เหมือนน้ำตา หัวใจเขาเจ็บ แปลบ อดีตภรรยาหันมา ในที่สุด แสงไฟถนนตกกระทบใบหน้าเธอ เห็นทุกเส้น ทุกแวว ไม่มีความลังเล ไม่มีความอ่อนแอ เธอพูดอีกครั้ง ชัด คำพูดนั้น ไม่ใช่คำสั่ง ไม่ใช่คำขอ เป็นเส้นแบ่ง เขาพยายามส่ายหัว ช้า ฝนสาด แรง เด็กแฝดคนหนึ่งขยับ ยืนตรงขึ้น เด็กอีกคนจับมือพี่น้อง แน่น สองมือเล็ก มั่นคง ภาพนั้นทำให้เขารู้สึกเล็กลง อดีตภรรยาก้มลง พูดกับเด็ก เสียงเบา เด็กแฝดพยักหน้า พร้อมกัน เขาไม่รู้ว่าเธอพูดอะไร แต่รู้สึกได้ ความผูกพัน ที่เขาไม่เคยมี ฝนยังคงตก ไม่ลด รถอีกคันแล่นผ่าน เสียงดัง ชั่วขณะ โลกภายนอกยังเดินต่อ อดีตภรรยาหันกลับ เริ่มเดินอีกครั้ง เด็กแฝดเดินตาม ก้าวเท่ากัน เขาก้าวตามไป อีก แต่หยุด บางอย่างในอก รั้งไว้ ชูรักยืนอยู่ที่ประตู มองภาพนั้น หน้าเธอซีด เธอเรียกชื่อเขา เสียงขาด เขาไม่หัน อดีตภรรยาเดินห่างออกไป ทีละก้าว ระยะเพิ่ม เรื่อย ฝนพร่า ภาพเริ่มเลือน เด็กแฝดหันกลับมา อีกครั้ง สายตานั้น มองเขา เหมือนจดจำ หัวใจเขากระตุก อดีตภรรยาจับมือเด็ก ดึงเบาๆ เด็กแฝดหันกลับ เดินต่อ เงาของทั้งสาม ค่อยๆกลืนไปกับม่านฝน เขายืนอยู่ที่เดิม น้ำฝนไหลผ่านร่าง ไม่ขยับ เสียงฝน เสียงรถ เสียงเมือง ทุกอย่างยังคงอยู่ แต่บางอย่างในตัวเขา หายไป เขาหันกลับช้า เดินเข้าบ้าน ประตูยังเปิด ลมพัด คฤหาสน์สว่าง แต่เย็น ชูรักยืนรอ ตาแดง หน้าเปียก เธอพูด เร็ว สับสน เขาเดินผ่าน ไม่หยุด รองเท้าทิ้งรอยน้ำบนพื้น เป็นทางยาว เสียงนาฬิกาดัง ชัด เขาขึ้นบันได ช้า ทุกขั้น หนัก ภาพอดีตซ้อน เสียงเด็ก เสียงหัวเราะ เสียงที่เขาไม่เคยได้ยิน ห้องนอนกว้าง เงียบ เขาปิดประตู เสียงดัง โลกภายนอกถูกตัด เขายืนกลางห้อง เปียก หนาว กระจกบานใหญ่สะท้อนร่างเขา ซีด ว่าง เขามองเงานั้น นาน เสียงฝนยังคงดัง ผ่านกระจก เหมือนเตือนว่า เรื่องนี้ยังไม่จบ ความจริงยังคงเดิน ต่อ และสิ่งที่เขาเผชิญ เพิ่งเริ่มต้น เช้าวันใหม่มาเยือน อย่างเงียบงัน ฝนหยุดตก แต่พื้นยังชุ่ม เหมือนความรู้สึกที่ยังไม่แห้ง แสงอ่อนลอดผ่านผ้าม่าน ตกกระทบพื้นห้อง เป็นเส้นบาง เขานั่งอยู่บนเตียง ทั้งคืนไม่ได้นอน เสื้อผ้าแห้งแล้ว แต่ความเย็นยังติดอยู่ใต้ผิว คฤหาสน์เงียบ กว้าง ว่าง ไม่มีเสียงฝีเท้าเด็ก ไม่มีเสียงหัวเราะ ไม่มีเงาที่ทาบซ้อน นาฬิกายังคงเดิน ช้า สม่ำเสมอ เขาลุกขึ้น เดินไปที่กระจก เงาที่สะท้อนกลับมา ดูแก่กว่าเมื่อวาน ดวงตาหม่น เขามองตัวเอง นาน ความทรงจำไหลย้อน แต่คราวนี้ ไม่หลบ เขาเห็นทุกการตัดสินใจ ทุกคำพูด ทุกการเมินเฉย ทั้งหมดรวมกัน เป็นจุดจบของเมื่อคืน เสียงรถด้านนอกดังแผ่ว ชีวิตของคนอื่นยังดำเนิน เขาหายใจลึก ครั้งแรกที่ตั้งใจ อกยังเจ็บ แต่ไม่หนี เขาเดินลงบันได ผ่านโถงใหญ่ พื้นหินอ่อนยังมีรอยน้ำฝน รอยเท้าที่เลือนจาง เขาหยุดมอง แล้วเดินต่อ ประตูหน้าบ้านปิดสนิท แสงเช้าส่องผ่านกระจก โลกภายนอกยังอยู่ แต่ไม่เหมือนเดิม เขารู้ว่า บางประตู เมื่อปิดแล้ว จะไม่เปิดอีก และบางความจริง เมื่อถูกเปิดเผย จะไม่มีวันกลับไปซ่อน เขายืนอยู่กลางคฤหาสน์ที่เคยเป็นอาณาจักร วันนี้ มันเป็นเพียงบ้านที่เงียบ เขาหลับตา ยอมรับ ไม่ใช่เพื่อเริ่มต้นใหม่ แต่เพื่อหยุดหลอกตัวเอง แสงเช้าค่อยๆสว่างขึ้น เงาทุกอย่างชัดเจน เรื่องราวของเขา จบลงตรงนี้ ไม่ด้วยชัยชนะ ไม่ด้วยการให้อภัย แต่ด้วยความจริง ที่เขาต้องอยู่กับมัน ตลอดไป